ถ้าเรายังประเมินสถานการณ์ในกัมพูชากับประเมินสถานการณ์ในการก่อตั้งประเทศกอทูเลไม่ออก เราจะเดินผิด ถ้าเราได้ผู้นำรัฐบาลหรือได้พรรคการเมืองที่ทำตัวเป็นลูกสมุนขี้ข้าของชาติมหาอำนาจ เช่นทำตัวเป็นลูกสมุนของสหรัฐอเมริกา หรือทำตัวเป็นลูกสมุนของจีน เราก็จะตกอยู่ในสภาพเข้าร่วมในสงครามตัวแทนนี้ด้วย ดังนั้นเราต้องมีนายกรัฐมนตรีที่เข้าใจเรื่องนี้ มีรัฐบาลที่เข้าใจเรื่องนี้ว่าสงครามด้านทิศตะวันตกกำลังก่อตัวและเริ่มขึ้น แล้วเราจะหนีพ้นสงครามนี้ได้ไหม มันก็เหมือนกับด้านตะวันออกนั่นแหละครับ ก็คือกัมพูชา สงครามมันจะเกิดขึ้นสองข้างของเราเลย ด้านตะวันออก ถ้าสมรังสียังถือธงสหรัฐอเมริกาอยู่แน่นอนครับ เกิดสงครามกลางเมืองในกัมพูชา หรือว่าถ้าสมรังสีสามารถได้อำนาจ ชนะการเลือกตั้งแน่นอนครับ สมรังสีก็ต้องปลุกกระแสชาตินิยม เพราะสมรังสีน่ะเขาเป็นคนประกาศตอนเป็นรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังของรัฐบาลพรรคฟุนซินเปก มีนายกรัฐมนตรีคนที่หนึ่งชื่อนโรดม รณฤทธิ์ นายกรัฐมนตรีคนที่สองชื่อฮุนเซน สมรังสีเป็นรองนายก สมรังสีเป็นรองนายก ประกาศจะเนรเทศคนเวียดนาม2 ล้านคน ออกจากกัมพูชา นี่สุดโต่งเหมือนกันครับ ไม่ใช่ไม่สุดโต่งนะสมรังสีนี่ถึงแม้วันนี้อายุจะ70 ปีแล้วเนี่ยดังนั้นจึงเป็นหน้าที่ของคนไทยจะต้องคิดเรื่องนี้เหมือนกัน ถ้าเรายังประเมินสถานการณ์ในกัมพูชากับประเมินสถานการณ์ในการก่อตั้งประเทศกอทูเลนี่ไม่ออก เราจะเดินผิด ถ้าเราได้ผู้นำรัฐบาลหรือได้พรรคการเมืองที่ทำตัวเป็นลูกสมุนขี้ข้าของชาติมหาอำนาจ เช่นทำตัวเป็นลูกสมุนของสหรัฐอเมริกา หรือทำตัวเป็นลูกสมุนของจีน เราก็จะตกอยู่ในสภาพเข้าร่วมในสงครามตัวแทนนี้ด้วย ซึ่งเราก็จะหนีไม่พ้น จะต้องถูกลากเข้าไป สุดท้ายสงครามนอกบ้านก็จะเข้ามาเป็นสงครามในบ้านเรา นี่ผมฝากให้คิดนะ ฝากให้คิดว่าไอ้นโยบายจะทำนั่นทำนี่ของพรรคการเมืองที่หาเสียงอยู่ตอนนี้นี่ก็ดีอยู่ ไม่ได้บอกว่าไม่ดี แต่สิ่งที่ รัฐบาลจะต้อง รับผิดชอบ ต่อประชาชนทั้งประเทศก็คือจะต้องเอาประเทศไทยให้รอดพ้นจากการต่อสู้ ในสงครามตัวแทนระหว่างมหาอำนาจสองขั้วก็คือจีนรัสเซียหนึ่งขั้ว และสหรัฐอเมริกาอีกหนึ่งขั้ว ซึ่ง คนที่ตั้งประเทศกอทูเลเนี่ยถือ หางโดยสหรัฐอเมริกา นี่ต้องเข้าใจนะครับ เขาต้องการที่จะปิดช่องแคบมาลากา โดย สร้าง ประเทศขึ้นจะสำเร็จหรือไม่ไม่รู้แต่มีความชอบธรรมในการต่อสู้ ในพื้นที่เกาะสอง มะลิดทวายมะละแมง ต้องเข้าใจยุทธศาสตร์ตรงนี้ เขาต้องการปิดช่องแคบมะละกาเขาต้องการที่อเมริกาต้องการจะได้เขมรและอเมริกาต้องการจะได้พม่าในซีกนี้ พม่าในซีกนี้ก็คือ ชายฝั่งทะเลอันดามันของพม่า ตั้งแต่มาละแมงทวายมะลิดเกาะสอง โดยมีตัวแทนก็คือผู้ก่อตั้งประเทศกอทูเล ถ้าเรามองภาพนี้ชัด เราก็จะเห็นว่าอะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับประเทศนี้ และประเทศนี้ควรจะมีรัฐบาลแบบไหนในการรับมือกับสถานการณ์นี้ มาพร้อมกันครับ เขมร กับกอทูเล ขนาบข้างไทยเลยจึงฝากพี่น้องประชาชนคนไทย เอาไปคิดก่อนที่เราจะลงคะแนนเลือกตั้ง ในวันที่ 8 กุมภาพันธ์ รัฐบาลไทยนายกรัฐมนตรีของไทย จะนำประเทศไทยรอด จากกฎแห่งป่านี้ได้อย่างไร